อจ้านี่เบิ่ง งามคักยอด เบิ่งยอด ยอดงามงาม งามเนาะบักฮุงแหม่ แต่เสียดายเบิ่งนี่บักฮุงสุกได้กินบัก ได้บักฮุงสุกแล้วพี่น้อง
เอาเพียเอาหยังลง เนี่ย
ได้ใส่ปุ๋ย
บางคนว่ามันตัดยอดมันจบเท่านั้นแหล้ว
บ่แล้วบ่ได้ตัดเด้อันได้อันได้ใส่ปุ๋ย มันโดนน้ำลายติ งามคักงามเนี่ยแม่ยายต่อยมีหยังกินบ่ ยอดมันกินได้บ่นี่ หัวมันกินได้ยอดมันก็กินบ่ได้ เพราะว่ามันต้องกินได้เก็บไปลวกในยายหนูยอดมันน่ะเออจ้านี่เบิ่ง งามคักยอด เบิ่งยอด ยอดงามงาม เออ
เขาเคยเอายาเส้นเป็นร้อยอยู่เด้นะ
แม่นบ่
แต่ว่าเขาไม่ไปตัด
บ่แม่นผู้ใดเอาโดนน้ำโดนหยังบ่
บ่มี
อันนี้อันนี้หยังเขาต้นหยังก็อันนี้แห้ง อันนี้ข้างบ้านอัน เพิ่นข้างบ้านเพิ่นเบิ่ง งามงามพี่น้องเบิ่งดอกมันนี่ ดอกงามอันสวนครัวเพิ่น ยอดงาม สะอ่อนค่ะ เออ
เขาเคยเอายาเส้นเป็นร้อยอยู่เด้นะ
แม่นบ่
แต่ว่าเขาไม่ไปตัด
บ่แม่นผู้ใดเอาโดนน้ำโดนหยังบ่
บ่มี
อันนี้อันนี้หยังเขาต้นหยังก็ อ้าวทำไมถึงเหลืองอย่างนี้ล่ะจ๊ะ คุณมะละกอขา มันเปียก
ถามเขาเนี่ยก็ว่าสิถอนทิ้งแล้วเกะกะ
บ่มันเป็นยาได้นี่ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องได้สักคลิปก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะทองพี่น้องคุณท้องฟ้างามงาม คุณน่ะท้องฟ้าเหมือนไอ้ไอ้อิหยังก่อนเนาะเดี๋ยวก่อน
ใส่เป็นยา
ไอ้ที่ขมขมแม่เขาเอิ้นอีหยัง
ผมก็โห
เอานี่บักฮงสุกไว้เถอะกิน
โอ้ย
ฮะ
กินไม่รด
ยอดงาม สะอ่อนค่ะ นี่พอตกแล้วพี่น้องตกแตะเศร้าแล้วตื่นขึ้นมาตกว่าสัน คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง ขอบคุณสำหรับ ที่รับชมคลิปนะคะวิใส่หยังมันบ่
บ่ได้ใส่
คันไส้มันที่ตายว่ามันหยังดอกมันเค็ม
ตัดยอดมันกำลังสิออกหน่วย
ผู้ใดล่ะไปตัด ไปตัดยอด
ต้นเดียว
ฮะ มาคุ้งสุกแล้วพี่น้องห้วยกำลังต่ำตัวนี้ ต้องเฝ้ามันโดนน้ำไหลที่นี่ยายหนู นี่ตัดมองนี้มันทิ่มซะนี่ ตัดมองนี้มันทิ่ม มันโดนน้ำไหลติ ไอ้ไอ้อิหยังก่อนเนาะเดี๋ยวก่อน ไอ้ที่ขมขมแม่เขาเอิ้นอีหยัง
ผมโอ้โห
เอานี่บักฮงสุกไว้เถอะกิน
โอ้ย
ฮะ
กินไม่หมด
ยอดงาม สะอ่อนค่ะ พี่น้องนี่ลูก มะระขี้นกอันนี้ใบพี่น้องนี่ลูก มะระขี้นกอันนี้ใบ ฮะ บักฮวงสุกแล้วพี่น้องห้วยกำลังต่ำตัวนี้ ต้องเฝ้ามันโดนน้ำไหลที่นี่ยายหนู เพราะว่ามันนั่นแล้วโอ้ยอันนี้ก็เริ่มเหลืองได้นี่ลุงเตี้ย
เริ่มแล้ว
บักหอยจ้า
เดี๋ยวไปลงจะไปตัด
พี่น้องนี่ลูก มะระขี้นกอันนี้บักงามเนาะบักฮวงแหม่ แต่เสียดายเบิ้งนี่บักฮวงสุกได้กินบัก ได้บักฮวงสุกแล้วพี่น้อง
เอาเพียเอาอย่างลง
อันนี้แห้ง อันนี้ข้างบ้านอัน เพิ่นข้างบ้านเพิ่นเบิ้ง งามงามพี่น้องเบิ้งดอกมันนี่ ดอกงามอันสวนครัวเพิ่นบ่มักตินี่อันนี้กะ อันนี้เผือกพี่น้องนี่เผือกเบิ้งเผือกเดี๋ยวก็ได้กิน
เยอะแยะเลย
ขึ้นอยู่เรื่อย
บ่ได้นั่น
สวนครัวรั้วกินได้ข้างบ้านป้า อันนี้ใบโหระพา เพิ่นปลูกงามงามงาม เพิ่นปลูกได้งามคักงามแน่พี่น้องขอทายแน่เด้อ อันนี้ใบโหระพา เพิ่นปลูกงามงามงาม เพิ่นปลูกได้งามคักงามแน่พี่น้องขอทายแน่เด้อจ้านี่เบิ่ง งามคักยอด เบิ่งยอด ยอดงามงาม อ้าวทำไมถึงเหลืองอย่างนี้ล่ะจ๊ะ คุณมะละกอขา ก็หิวเข่าว หิวเข่าวไม่ใช่ต่อย ไอ้ไอ้อิหยังก่อนเนาะเดี๋ยวก่อน ไอ้ที่ขมขมแม่เขาเอิ้นอีหยัง
ผมโอ้โห
เอานี่บักฮงสุกไว้เถอะกิน
โอ้ย
ฮะ
กินไม่หมด
อันนี้แห้ง อันนี้ข้างบ้านอัน เพิ่นข้างบ้านเพิ่นเบิ่ง งามงามพี่น้องเบิ่งดอกมันนี่ ดอกงามอันสวนครัวเพิ่นเออ
เขาเคยเอายาเส้นเป็นร้อยอยู่เด้นะ
แม่นบ่
เขาไปไป
บ่แม่นผู้ใดเอาโดนน้ำโดนหยังบ่
บ่มี
อันนี้ อันนี้อิหยังเขาต้นหยังก็ใส่ อันนี้ใบโหระพา เพิ่นปลูกงามงามงาม เพิ่นปลูกได้งามคักงามแน่พี่น้องขอทายแน่เด้อ นี่ตัดหมองนี้มันทิ่มซะนี่ ตัดหมองนี้มันทิ่มก็หิวข้าว หิวข้าวไม่ใช่ต่อย อ้าวทำไมถึงเหลืองอย่างนี้ล่ะจ๊ะ คุณมะละกอขา ไอ้ไอ้ยังก่อนเนาะเดี๋ยวก่อน
ใส่เป็นยา
ไอ้ที่ขมขมแม่เขาเอิ้นนี่ยัง
ผมโอ้โห
เอานี่บักฮงสุกไว้เถอะกิน
โอ้ย
ฮะ
กินไม่รส
นี่พอตกแล้วพี่น้องตกแต่เช้าแล้วตื่นขึ้นมาตกว่าสัน คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง ขอบคุณสำหรับ ที่รับชมคลิปนะคะพี่น้องพาเบิงมันข้างบ้านป้า มันหยังนี่ปะหนูมันหลึกอันม่วงม่วงอันบ่ โอ้งามเนาะ เพราะว่ามันนั่นแล้วโอ้ยอันนี้ก็เริ่มเหลืองได้นี่ลุงเตี้ย
เริ่มแล้ว
บักหอยจ้า
ว่าเอาเที่ยวไปลงจะไปตัด
ลุงเตี้ย
ถามเขาเนี่ยผมว่าสิถอนถิ่มแล้วเกะกะ
บ่มันเป็นยาได้นี่ งามเนาะบักฮุงแหม่ แต่เสียดายเบิ้งนี่บักฮุงสุกได้กินบัก ได้บักฮุงสุกแล้วพี่น้อง
เอาเที่ยวเอาอย่างลง
ไอ อันนี้ใบโหระพา เพิ่นปลูกงามงามงาม เพิ่นปลูกได้งามคักงามแน่พี่น้องขอทายแน่เด้อจ้านี่เบิ้ง งามคักยอด เบิ้งยอด ยอดงามงาม พี่น้องนี่ลูก มะระขี้นกอันนี้ใบ
เนี่ย
ได้ใส่ปุ๋ย
ผมว่ามันตัดก่อนก็จบเท่านั้นแล้ว
บ่แล้วบ่ได้ตัดได้อันได้อันได้ใส่ปุ๋ย คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องได้สักคลิปก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะทองพี่น้องคนท้องฟ้างามงาม คนน่ะท้องฟ้าเมื่อนี้ ฮะ มาคุ้งสุกแล้วพี่น้องห้วยกำลังต่ำตัวนี้ ต้องเฝ้ามันโดนน้ำไหลที่นี่ยายหนู นี่ตัดมองนี้มันทิ่มซะนี่ ตัดมองนี้มันทิ่มพี่น้องพาเบิ่งมันข้างบ้านป้า มันหยังนี่ปะหนูมันหลึกอันม่วงม่วงอันบ่ โอ้งามเนาะ ฮะ มาคุ้งสุกแล้วพี่น้องห้วยกำลังต่ำตัวนี้ ต้องเฝ้ามันโดนน้ำไหลที่นี่ยายหนู
เนี่ย
ได้ใส่ปุ๋ย
ผมว่ามันตัดก่อนก็จบเท่านั้นแล้ว
บ่แล้วบ่ได้ตัดได้อันได้อันได้ใส่ปุ๋ยอันนี้แห้ง อันนี้ข้างบ้านอัน เพิ่นข้างบ้านเพิ่นเบิ่ง งามงามพี่น้องเบิ่งดอกมันนี่ ดอกงามอันสวนครัวเพิ่นจ้านี่เบิ่ง งามคักยอด เบิ่งยอด ยอดงามงาม
เนี่ย
ได้ใส่ปุ๋ย
เขาว่าตัดยอดก็จบเท่านั้นแหล้ว
บ่แล้วบ่ได้ตัดเด้อันได้อันได้ใส่ปุ๋ยมันเปีย
ถามเขาเนี่ยผมว่าสิถอนถิ่มแล้ว
บ่มันเป็นยาเด้นี่ ฮะ มะคุ้งสุกแล้วพี่น้องห้วยกำลังต่ำตัวนี้ ต้องเฝ้ามันโดนน้ำไหลที่นี่ยายหนู สิเสียดายแถบบักคุ้งทางบ้านป้านี่ เฮ็ดจังใดนี่เอาดินมาปุ๋ยมาใส่ติ ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังมันบ่ ยอดมันกินได้บ่นี่ หัวมันกินได้ยอดมันก็กินบ่ได้ เพราะว่ามันต้องกินได้เก็บไปลวกในยายหนูยอดมันน่ะ ยอดงาม สะอ่อนค่ะ อ้าวทำไมถึงเหลืองอย่างนี้ล่ะจ๊ะ คุณมะละกอขา น้ำเปียก
ถามเขาเนี่ยผมว่าสิถอนถิ่มแล้ว
บ่มันเป็นยาได้นี่